และก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสนิทสนมกันมานานสำหรับครอบครัวของเสกโลโซและติ๊ก ชิโร่แต่ว่าล่าสุดนะครับหลังจากที่กานต์ วิภากร ศุขพิมายโพสต์ข้อความนะครับผ่าน เฟซบุ๊ก เสกโลโซหรือว่าเสกสรร ศุขพิมายที่ไม่ขอไปร่วมงานคอนเสิร์ตนะครับด้วยรักและห่วงใยกับติ๊ก ชิโร่เพราะว่ารับไม่ได้ที่เมาแล้วขับจนไปชนเด็กเสียชีวิตจนถึงขั้นเสกนะครับต้องออกมาขอโทษติ๊ก ชิโร่และครอบครัวแทนกานต์ล่าสุดนะครับ เฟซบุ๊ก ของอ้อ พรรทิราภรรยาของติ๊ก ชิโร่ได้โพสต์ข้อความนะครับตัดขาดกับกานต์เอาไว้ว่าแค่คนคนเดียวทำให้ระบบปั่นป่วนและเปลี่ยนแปลงซึ้งใจมากขอบคุณนะบนโลกใบนี้หาความแน่นอนไม่มีหรอกไม่มีอะไรแน่นอนจริงๆเสียแรงที่เคยรักมากความทรงจำดีๆจะอยู่ในใจขอบคุณที่เคยรักพวกเราเจ็บแต่ขอจบนะไม่ต้องมาขอเกี่ยวข้องกันอีกต่างคนต่างอยู่ไม่ต้องโพสต์ถึงอีกโชคดีมีความสุขคนเราชีวิตโคตรสั้นจะตายเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยสัญญาที่เคยให้เก็บมันไว้นะไม่ต้องการต่อจากนี้ต่างคนต่างอยู่ขอบคุณนะเพื่อนที่เคยบอกว่ารักมากมายสุดท้ายมันก็แค่คำพูดที่ไม่น่าเชื่อถือทำร้ายพวกเราได้ไงวะไหนบอกว่ารักจริงๆก็แค่รักตัวเองถ้าขอได้จะขอลบทุกอย่างที่เป็นมึงออกจากสมองทันที